ปราบซุปเปอร์เล็กน็อกเพชรดำ Ilias Ennahachi
We gotta get out of here.
เคยปล่อยคลิปเอเลียสสามารถที่จะเอาชนะซุปเปอร์เล็กไปได้นะครับ จริงๆก่อนหน้านั้นหลายปีผมเคยดูเอเลียสครั้งหนึ่งตอนที่เขาชนะน็อกนักมวยไทยใน Glory แต่ตอนนั้นก็จำชื่อไม่ได้ว่าคนคนนี้ชื่ออะไร ก็เลยขาดการติดตามไป มารู้อีกทีหนึ่งในตอนที่ search ชื่อของเขาในตอนที่ปะทะกับซุปเปอร์เล็กแล้วก็ในตอนที่เขาสู้กับเพชรดำซึ่งรอบนี้เราจะดู fight ที่เขาปะทะกับเพชรดำหลังจากนั้นก็มารู้ว่าอ๋อเขาคือคนคนเดียวกับที่ชนะนักมวยไทยใน Glory ในคืนที่ผมเปิดดูพอดีเลยในคืนนั้น แต่ก็หลายปีแล้ว เจอซุปเปอร์เล็กเอาชนะได้ เจอเพชรดำน็อกเลย เริ่มต้นขึ้นแล้วช็อตอันตรายระหว่าง Ilias Ennahachi กับเพชรดำ เพชรดำผู้ที่มีสีผมจี๊ดจ๊าดนี่แหละครับหวดไปตามสไตล์มวยไทยครับ ตั้งการ์ดอย่าโอ้ยเกี่ยวล่างแล้วขึ้นบนเฉยเลย แล้วเตะตวัดแบบเทควันโดด้วยนะครับ เดี๋ยวครับ ขึ้นเตะสูงอย่างง่ายดายแจ็บโอ้ยหนึ่งสองสามโอ้ยลูกที่สามเป็นลูกเตะหนึ่งสองถีบโอ้โหโอ้ยหมุนโอ้โหร้ายจริงสเต็ปเขานะเนี่ยหลายคนถามผมว่าความรวดเร็วในการใช้สเต็ปคืออะไรแบบไหนถึงเรียกว่าสเต็ปเร็วก็คือแบบของเอเลียสเนี่ยครับนี่ swing kick ลูกเตะสวิงเขาจะเร็วกว่านักกีฬาแขนงอื่นนะครับ ถีบแบบโอ้โหต่อยทีนึงแล้วถอยครับโอ้โหเดินเข้าใส่มั่วๆจะโดนเหมือนกันนะเพชรดำตามหมัดครับแล้วโอ้โหโดนรัวหมัดอีกสวนคืนทีหนึ่งเอเลียสมาสองสามสี่ห้าโอ้โหอย่างโหดครับเอเลียสนี่อัปเปอร์คัตแล้วต่อตามด้วย cross hook ไปดูโอ้โหเพอไม่ได้นะสเต็ปเท้าของเอเลียสเนี่ยจะเป็นแบบเทควันโดก็คือใช้ช่วงปลายเท้าแล้วก็เอ่อสองเท้าเนี่ยขยับพร้อมกันนะครับนี่เตะไปแล้วตามด้วยหมัดอีกอู้ตามด้วยหมัดอีกเมาเหมือนกันอัดไปแทงเอเลียสแล้วตามด้วยการรัวหมัดอีกแต่ว่าโอ้โห ร่วงลงไปโอ้ยยืนไม่อยู่ครับ ฝั่งเพชรดำแต่จะขึ้นมาสู้ต่ออีก แล้วสุดท้ายจะไหวหรือเปล่าโดนน็อกหรือไม่เดี๋ยวได้รู้ แล้ว เรียบร้อยกรรมการยุติการชก การผสมผสานลูกเตะเทควันโดเข้ากับ boxing สเต็ปเท้าเข้าออกรวดเร็วปล่อยหมัดชุด แล้วก็รู้วิธีการว่าตอนไหนควรถอยตอนไหนต้องใช้สเต็ปเท้า ศึกษาวิธีการสู้ของคู่ต่อสู้ แล้วค่อยปล่อยอาวุธเป็นชุดๆ ความดุดันของเอเลียสอาจจะไม่เท่ากับชิงกิสซาลาซอฟ แต่สเต็ปการใช้เท้า footwork แบบเทควันโด ผมคิดว่าเอเลียสไม่ได้แพ้เลยและนี่คือคนเก่งอยู่กันเต็ม